สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางนะคะเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาสูตรคำนวณนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี แอดมินไม่ลงโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องแอดมินลงแค่วันละสองคลิปกับแนวทางทูปพอนะคะ ก็จะมีสาม หก หนึ่ง แปด เจ็ด เก้านะคะ แอดมินให้เด่นนะคะเด่นสามและเด่นหนึ่งนะคะ เด่นสามนะคะก็จะมีสามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง เอ๊ะทำไมกล้องไม่ค่อยชัดนะพี่น้อง สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ดนะคะ สามหกอย่าลืมสามเก้านะคะ ส่วนเด่นหนึ่งนะคะก็จะเป็นหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งสอง หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ อย่าลืมหนึ่งหกไปด้วยนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมีเก้าศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เก้าเจ็ดนะคะ เก้าแปด แปดศูนย์ เก้าสองแล้วก็จะเป็นสองศูนย์ค่ะแอดมินลงคลิปเดียวนะคะพี่น้อง กันเบิ้ลนะคะใครชอบเบิ้ลนะแอดมิน แนะนำให้รูดเบิ้ลก็ดีนะคะพี่น้องก็จะมีหนึ่งหนึ่ง สามสาม แปดแปด เก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น เก้าแปดเก้าหกนะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ สามหกหกสามนะคะ หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สามหนึ่งนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า